สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ วันนี้เราก็กำลังถักตัวดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบสำหรับทำอุบะมาลัยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเจี๊ยบค่ะ พี่เจี๊ยบเข้าไปดูหรือยังในห้องอ่ะ หาเจอไหมพี่?